ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มหาวิทยาลัยขอนแก่น ได้มีการปรับเปลี่ยนไปเป็นมหาวิทยาลัยในกำกับของรัฐ ซึ่งได้ออกข้อบังคับมหาวิทยาลัยขอนแก่น ว่าด้วยสภาพนักงาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดให้มีกรรมการสภาพนักงาน ซึ่งเลือกจากพนักงานมหาวิทยาลัย ประเภทวิชาการจำนวน สิบห้า คน และเลือกจากพนักงานมหาวิทยาลัย ประเภทสนับสนุนจำนวน สิบห้า คน รวมเป็น สามสิบ คน เพื่อให้เป็นตัวแทนของบุคลากรมหาวิทยาลัย ซึ่งกรรมการสภาพนักงานชุดปัจจุบันคือ ชุดที่สองของมหาวิทยาลัย สภาพนักงานมีวิสัยทัศน์คือ เป็นที่พึ่งของบุคลากรและส่งเสริมองค์กรแห่งความสุข พันธกิจของสภาพนักงาน หนึ่ง ให้คำปรึกษาเสนอแนะการบริหารและการพัฒนามหาวิทยาลัยแก่อธิการบดีและสภามหาวิทยาลัย สอง ส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพของบุคลากรให้มีความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ของตน สาม เป็นศูนย์กลางการรับฟังข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ เรื่องร้องทุกข์ของบุคลากร และติดตามผลการดำเนินงาน เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมแก่ทุกฝ่าย สี่ พิทักษ์สิทธิ์ และพัฒนาระบบสวัสดิการของบุคลากร ห้า เสริมสร้างประสานความร่วมมือ ระหว่างบุคลากรรวมถึงองค์กร ทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัย สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่น บริหารงานโดยคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ โดยมี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุรพล เนสุสิน เป็นประธานสภาพนักงาน มีรองประธานสภาพนักงานสองคน มีเลขานุการสภาพนักงานหนึ่งคน ผู้ช่วยเลขานุการสภาพนักงานหนึ่งคน มีคณะกรรมการอีกสี่ฝ่ายคือ คณะกรรมาธิการฝ่ายวิชาการ วิจัยและนวัตกรรม คณะกรรมาธิการฝ่ายบริหารและกิจการสังคม คณะกรรมาธิการฝ่ายกิจการนักศึกษาและบุคลากรสัมพันธ์ คณะกรรมาธิการฝ่ายสื่อสารองค์กร และมีเจ้าหน้าที่สภาพนักงาน มหาวิทยาลัยขอนแก่นสองคน สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่น เป็นองค์กรหนึ่งที่มีบทบาทหน้าที่ในการส่งเสริมและร่วมให้คำปรึกษาแก่สภามหาวิทยาลัย และอธิการบดี ส่งเสริมความสัมพันธ์อันดีระหว่างมหาวิทยาลัยกับพนักงานมหาวิทยาลัย และเรื่องต่างๆเกี่ยวกับนโยบายและการบริหารของมหาวิทยาลัย ส่งเสริมความก้าวหน้า ความมั่นคง และผดุงเกียรติ คณาจารย์ ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้าง ส่งเสริมและพัฒนาจรรยาบรรณของคณาจารย์ ข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้าง ตลอดจนสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่าง มหาวิทยาลัยกับคณาจารย์ ข้าราชการ พนักงานและลูกจ้างทั้งภายใน และภายนอกมหาวิทยาลัย
บทบาทสำคัญที่สุดของสภาพนักงานนะครับ ก็คือเราจะเป็นตัวแทนของพี่น้องชาวมหาลัยขอนแก่นทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นคณาจารย์เป็นบุคลากร นะครับทุกท่านนะครับ เราก็จะนำเรื่องราว ต่างๆนะครับ ที่พี่น้องชาวมหาลัยขอนแก่นเดือดร้อนนะครับหรือขอความช่วยเหลือจากสภาพนักงาน ใน เพื่อเสนอต่อมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับซึ่งเราก็จะมีช่องทางหลายๆประเด็น ในเรื่องของโดยเฉพาะในที่ประชุมสภามหาลัยนะครับก็เป็นห่วงเรื่องที่พักว่าเอ๊ะทำยังไงเราจะมีที่พักที่ดีๆให้กับ บุคลากรมหาลัยขอนแก่น ไม่ว่าจะเป็นผู้ที่เข้าใหม่ กับผู้ที่ยังอยู่ นะครับเราจะ ทำยังไงให้เรียกว่าสร้างบรรยากาศสร้างสิ่งแวดล้อมอาจจะมีคอนโดเกิดขึ้นในมหาลัยขอนแก่นหรืออาจจะมีบ้านพักที่ดีๆให้กับบุคลากรหรือแม้กระทั่งผู้ที่เกษียณไปแล้วไม่มีบ้านพักอยู่จะทำอย่างไร บรรยากาศในมหาลัยขอนแก่นเราอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะเราก็มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเดินทางนะเราก็จะมีรถที่ดีๆที่เกิดขึ้น นะครับเช่นรถชัตเทิลบัสที่พี่น้องเห็นวิ่งอยู่ณปัจจุบันนะครับทางมหาลัยก็จะปรับเปลี่ยนโฉมใหม่ ให้มีขนาดเล็กเอื้อต่อบุคลากรเอื้อต่อนักศึกษาได้มากขึ้นทางสภาพนักงานเราก็ประสานไปยังที่คณะศึกษาศาสตร์ต้องขอบคุณทางท่านคณบดีท่าน อาจารย์สุมาลีนะครับท่านเป็นคณบดีที่ใจดีมากนะครับท่านก็ยืนยันว่าลูกบุตรลูกกรทุกท่านจะต้องมีที่เรียนนะครับนอกนอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับอันนี้ก็ทราบมาว่าเราก็มีผลกำไรที่ดีมากนะครับอันนี้คือ ก็อยาก เชิญพี่น้องนะครับ สมัครนะครับเป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับอันนี้ก็ ก็จะมีกระบวนการนะครับอันนี้เราก็จะคอยดูแลตั้งแต่ต้นจนเกษียณนะครับเราก็จะมีทั้งมหาลัยก็จะสมทบให้เราด้วยนะครับอันนี้ก็ เป็นจำนวนค่อนข้างจะเยอะนะครับ อาการรักษาพยาบาลนอกจากที่เราสามารถรักษาแล้วนะ การรักษาก็จะรวมถึงพ่อแม่ลูกด้วยนะครับอันนี้คือใช้สิทธิ์ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้เลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ที่เราก็ดีใจนะครับที่ที่ได้ช่วยเหลือบุคลากร โดยเฉพาะ สายสนับสนุนนะครับหลายท่านที่ขอกำหนดตำแหน่ง ขึ้นมาแต่ก็ อาจจะเกิดการ ไม่เข้าใจกันนะครับเราก็ได้ เป็นผู้ประสานได้เคลียร์ เรื่องราวต่างๆจนเกิดความเข้าใจกันแล้วก็สามารถยื่นขอตำแหน่งได้ แล้วก็บางท่านก็ได้สูงขึ้น แล้วก็อันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับอันนี้เราก็ภูมิใจนะครับที่ได้ช่วยบุคลากร ในทุกประเด็นในทุกเรื่องราวนะครับอยากเชิญชวนพี่น้องนะครับชาวมหาลัยขอนแก่นนะครับ หากท่าน ไม่ได้รับความเป็นธรรม หากท่าน ไม่ได้รับความสุขในการทำงานทางสภาพนักงานเรายินดีนะครับยินดีที่จะรับเรื่องราวเกี่ยวกับตัวท่าน ทุกเรื่องนะครับทุกเรื่อง เสนอต่อสภาพนักงานเราได้นะครับขอให้พี่น้องไว้วางใจสภาพนักงาน นะครับที่เราจะเป็นผู้คอยดูแล ให้ท่าน ในตัวท่านเกิดความผาสุกไม่ว่าจะเป็นสุขกายสุขใจ หรือการทำงาน หรือการพัฒนาให้เกิดความยั่งยืนต่างๆเรียนเชิญส่งเรื่องราวมายังสภาพนักงานเราได้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
สภาพนักงานมหาวิทยาลัยขอนแก่น จะยังคงมุ่งมั่นในการปฏิบัติภารกิจที่ทรงเกียรติ ให้สมกับการได้รับเลือกเป็นตัวแทนจากคณะและหน่วยงานในมหาวิทยาลัย ในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามในทุกๆด้าน สร้างความผาสุก ความรัก ความสามัคคีให้เกิดขึ้น ต่อบุคลากรของมหาวิทยาลัยขอนแก่นตลอดไป